อะไรเราน้อง อะไรอ่ะ นี่ไง วัยรุ่น taste ดีเหรอ ไปมาทำมันจิ้มได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมBonnieKung และเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight โอเค ก็วันนี้ก็ตามที่เห็นแล้วผมจะมาเล่นชัคกี้นะ โอเค เซตที่ผมไปก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค โดยที่ perk แรกเนี่ยจะเป็นกระทืบเครื่องแรง โดยที่หลังจากที่เราแขวน survivor ไปได้คนหนึ่งเนี่ย มันจะทำงานเป็นเวลา สี่สิบห้า วิ ภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วิเนี่ย ถ้าเราไปกระทืบเครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ย ไอ้เครื่องที่เรากระทืบไปจะลดความคืบหน้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค perk ที่สองก็คือเพื่อนแท้ตลอดไป เป็น perk ใหม่ของชัคกี้เลย ก็เป็น perk ที่โกงสำหรับ meta ตอนนี้เลยนะ ก็คือถ้าเราแขวนคนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมเนี่ย คนที่เป็นขาแมงมุมเนี่ย จะเปิดเผยออร่าให้เราเห็นเป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ติดปอดกำบังหรือว่า No One เนี่ย ยี่สิบ วินาที แล้วถ้าเราแขวนคนที่เป็นขาแมงมุมไปเนี่ย เขาไอคนที่ไม่เป็นขาแมงมุมเนี่ยก็จะกรี๊ดบอกตำแหน่งเราฮะ แบบสุ่มนะ จะสุ่ม จะสุ่มคนนี้กลายเป็นขาแมงมุมแทน โอเค perk ที่สามก็คือตะขอหายนะ ก็คือเริ่มต้นมาจะมีสี่ stack แล้วก็ถ้าเราเอา sur ไปแขวนบนตะขอหายนะหรือตะขอขาวเนี่ย เครื่องที่ปั่นได้แรงที่สุดเนี่ยก็จะเอ่อระเบิด แล้วก็ เสียความคืบหน้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ถ่วงเกมอีกอีก perk นึง แล้วก็ perk สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น เก้า วิเนาะ ผู้ไล่ล่ามรณะ ก็คือจะทำให้เริ่มเกมมาเนี่ยเห็น sur ทั้งหมด เป็นเวลา เก้า วิ แล้วก็ perk นี้จะบวกเอ่อพวกเห็นออร่าจาก add-on หรือว่า perk อื่นๆเนี่ยเพิ่มไปอีก สอง วิ ก็คือ perk นี้ก็จะเห็นเป็นเวลาเอ่อสิบเอ็ด เอ้ย สิบสอง วินาที ก็จะประมาณนี้ ส่วน add-on ที่ผมเอาไปก็คือ cooldown ในการหั่นเต๋าเนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งก็คือระยะเวลาในการหั่นเต๋าหรือว่าเอ่อระยะตอนที่มันตอนที่มันพุ่งเนี่ยมันก็จะไปไกลขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Offering แน่นอนก็ต้องเอาไปก็ต้องเอาเอ่อโมลี่แดงไปเพื่อรีวิว skin กับรีวิวตัวละคร โอเค จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ มันเอาอะไรมาเยอะแยะวันหน้า โอ้โห และเป็นส่วนสำราญเชี่ยแล้ว
Oh, what the hell? I
ตามเคยนะว่าผมไม่ได้เล่น killer ไม่เก่งนะ ตอนนี้เรามาเจอใคร เนีย รีเบคก้าครับ รีเบคก้า รีเบคก้า ว้าวว้าวว้าวเลยป้าย โอเคโอเคเขาไม่เข้าเขาไม่ข้ามหน้าต่างคิดว่าเขาจะข้าม เอาเขาฉีกไปแล้วบ้าบอ
Don't be a drag.
อะไรเราน้อง โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> อุ๊บ หลบทัน <laughs> หลบทัน
Okay, who's next?
อืม เครื่องนี้เหมือนจะได้แรงนั่น กระทืบเลยฮะ กระทืบเครื่องแรงก็ต้องใช้ หลงไฟเหรอเอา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  สอง อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะส่องไฟเหรอจะส่องไฟเหรอ โอ้ยโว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 ้ย เครื่องบ้านใหญ่ไม่แน่ใจว่าปั่นหรือเปล่าปั่นแรงด้วยฮะ โอ้โหเสร็จพอดี ไม่ตายเธอโอ้ย ไปไหนนะโอเคเอาเครื่องนี้แล้วกัน แรงเหมือนกันไปได้ ทุบเลย อืม อืมเจอรีเบคก้าฮะ ผมไม่จงใจจะซ้ำนะแต่ว่ามันเจอ <laughs> แต่ว่ามันเจอตามนั้นแหละ มันเลยต้องซ้ำ ยืบ นี่ อุ้ยปลาย่าอุ้ยเวอร์ โอ้ย มาฮะ นี่ไง มีคนวิ่งมา ไม่มี โอเค ผมคิดไปเองแหละ เครื่องนู้นฮะ เครื่องนู้น เราสเตลไปเลย ไอ้นั่นแน่ เออจะปุ๊บ โอเคพังก่อนฮะ หมดพอละ อาจจะเอ๋ นี่ไง เออ ว้า ส่องหูกันเก่งจังเลยเลยพวกนี้ เมียอยู่ไหน
You didn't stand a chance.
เครื่องนั้นฮะ
Come here.
อะไรอะ
About time.
โอ้ยผมผิด ผมกะผิด ผมต้องกระทืบก่อนนะ จริงๆถึงจะคุ้มนะ โอเค แต่ไม่เป็นไร โอเคเขาอยู่ตรงนั้นอยู่
Playtime's over.
ผมเห็นทีเบก้าแล้ว โอ๊ยติด
That's what you get when you play with dolls.
มันอยู่ตรงนู้นนะฮะเขาอยู่วงใหญ่ <laughs>
That's
อืมไปแผลหนึ่งได้กับไม้ ได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ โอ้ย หันยากจริงนะ โอเค ผมว่าต้องทางไม้อะไม้มันรอบสวยไป เอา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 แล้ววิ่งอย่างนี้ แล้ววิ่งอย่างนี้ โอเค อ้าว โอ้ย ต่อไม้ เรียกเอ้ย เสียเวลานะเนี่ย นั่นไง ไม่ใช้ตายากแล้วอ่ะ อืม ไม่มาทำมันจิ้มได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
Fun, aren't I? <laughs>
แพ้ชนะก็ลงนะคลิปนี้ดูทรงแล้ว เราคุมสามเครื่องนี้แล้วกันนะ ผมเห็นรอยเท้า มึงรู้ได้ไงวะเนี่ย
You're mine.
หลงหลงไฟอะไรแบบนั้นวะนะ น่าจะได้ โอ้ไม่ได้เว้ย
Let's try this.
อืม
The quiet side.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไอเนียได้เลยเนีย โอ้ย หลงรอยเท้า อืม มาจะมาไม่ทัน อุ้ยเฮ้ยโดนได้ไงวะนะฮิตบ็อกโอ้โห ไม่ปั่นไฟกันแล้วเหรอถามจริง โอ้โห แม่งเอ้ย โอเคเราต้องคุมเครื่องแล้วตอนนี้ต้องกลับไปคุมเครื่องแล้วปล่อยไล่ไล่คนนี้ไม่ได้ นี่เจอละ นี่ไง ไม่รู้ว่าผมอุ้มก่อนเลยอะเนียอะไรมาไหมผมไม่รู้อะต้องรีบส่งเกมอะ อืมเจอละ
Where the hell are you going?
ทางมาฮะ ล็อกมันสวยเกิน โอเค แล้วทางคนได้ทางไม้ อืม
Something for ya!
โอเค
Let's keep it on the down.
โอ้โห หักไม่ทัน โอ้โห โอ้โห ไอ้วัยรุ่นเทสดีเหรอ วัยรุ่นเทสดีเหรอ เล่นเนี่ย ไอ้จีน เฮ้ย ตายแล้ว โอเค มานี่เลย อืม ส่องไฟเก่ง ส่องไฟเก่ง ส่องไฟเก่งเลย นี่ นี่ จิ้มต่อ จิ้ม จิ้ม
You're gonna freaking pay!
เออชดใช้ไง ต้องชดใช้ รอยเท้าใช่ปะ ใช่ จึ๊บ นี่ไง โอเค เห็นคนหนึ่งติดกัน ปุ๊บ อืม ไม่หลง โอ้ย โอ้ย หิน ไอหินเหี้ย โอ้ ไหล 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 ย่า อืม แล้วกูเห็นแล้วนะ แล้วผมเห็นแล้วนะ อะไรเนี่ย ล้มอีกแล้ว ล้มอีกแล้ว โอ้โห โอ้ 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 โยนเกมแล้วเหรอ อืม
And stay down.
โยนเกมแล้ว <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจเล่นแล้ว เออ ผมว่าผมปล่อยเขาแล้วกัน เขาโยนขนาดนี้แล้ว โอเค ส่วนเองมานี่ ส่วนเองมานี่ มันนี่เลย อืม อุ้ย <laughs> มันมาบัง เออ มานี่เลย โอ้โห บัง เซนเซอร์ โอ้โห เซนเซอร์ให้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เซนเซอร์ให้ โอเค เดี๋ยว ผมว่าผมปล่อยคนนี้ดีไหม ปล่อยก็ปล่อยนะ โอเค เฮ้ย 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 ไม่ทันทำ เฮ้ย ไม่ขอบคุณอะไรกันหน่อยเหรอ ไม่ขอบคุณอะไรกันหน่อยเหรอ อืม ยังไงสิ เรายังไงสิ อืม แม่ง กะจะปล่อย ไม่ปล่อยละ จะปล่อยไม่ปล่อยละ ไป สุดท้ายก็เก็บสี่แต่คนที่สี่ไม่ได้โมลิอืมสแต็กไม่ทันไอ้สแต็กไม่พอโอเค ต้นท้ายเกมมาก็ จี จี ไป